ครับพบกับผมนะ Tia-Toncoon ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมทุยวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกมนะครับไม่ได้มา cast เกม แล้วตอนนี้เนื่องจากผมว่านี่ คุณจะเห็นของนี้ไหม นี่ผมเพิ่งไปสั่งอันนี้มา เนื่องจากว่าผมไปสั่งเสื้อมาสั่งเสื้อของใครนี่ดูเอ้ย จะดีไหมเนี่ยไม่ดู คือผมไปสั่งเสื้อของ Skizztv มานะฮะ ของเสื้อ พี่กิต <laughs> พี่เจมานะฮะเนี่ยก็เป็นเสื้อพี่เจมอันนี้ก็เพิ่งได้มา ก็เลยมาถ่ายอุ้ยชิชชูนะ ก็ ไปเดี๋ยวแกะกันเลย เดี๋ยวแต่มีมือข้างเดียวแกะไงเนี่ย โอ้แพ็คมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยว แกะยากจังวะ เดี๋ยว นะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ โอ้ย แกะยากจุง โอ้ยสกอตเทปตาเลยเนี่ย โอ้โหติดโคตรเหนียวเลย อ๋อ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอ้ มาก็ตอนนี้แกะได้แล้ว มาดูข้างใน ยังมีอะไรมืด โคตรมืดเลยมา โอ้ นี่ได้มาแล้วนะเสื้อ Skizztv นี่แพ็คมาให้อย่างดีเลยกับซอง ไปรษณีย์นะฮะ นี่เจ๋งฮะเบอร์ L ผมใส่เบอร์ L นะ โอ้สุดยอดมากเลย เจ๋งเจ๋ง นี่ก็แกะลองแกะเสื้อมานะ เอาเดี๋ยว ที่เปิดไปไหนเนี่ย หาที่เปิดไม่เจอ ไหนวะ ที่แกะไปไหน อ๋อนี่ไงฮะ หาตั้งนาน นี่เป็นหน้าพี่ Skizztv เป็นคนออกแบบ โอ้โห นี่ได้มาแล้วฮะ นี่ผ้านี่อย่างโอ้สุดยอด ก็ลายนี้มันรู้สึกว่าทำ อิชะ นี่ Skizztv ข้างในมีกระดาษนะ นี่ ศาสตร์เยอะๆเลยนี่เป็นหน้า Skizztv เลยนะฮะ โอ้มีลายเซ็นด้วยดู ของแท้นะฮะของแท้สั่งซื้อ <laughs> สั่งเองเลย อ่ะ นี่ เดี๋ยวนะเอาผ้าเอากระดาษออกก่อน นี่ โอ้ย นี่ฮะเสื้อพี่เจมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เสื้อพี่เจม นี่เบอร์ L รู้สึกว่ามันใหญ่ไปสำหรับผมคือว่า นี่ ก็สุดยอดเลย ก็รู้สึกว่าถ้าใครจะสั่งซื้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่ารู้สึกว่าจะหมดแล้ว ก็เห็นไปดูในเฟซว่าเหลือแต่ไซส์ L กับ XL นะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปสั่งนะฮะก่อนที่มันจะหมด ราคานี้ผมจะไม่บอกนะฮะไปดูเอาเองเดี๋ยวรู้สึกว่าจะโดนอะไรบ้าๆผมทำคลิปให้แค่นี้ก็ดูแล้วก็พอแล้วนะฮะ นี่ เจ๋งเลยรู้สึกมันใหญ่ไปแล้วเนี่ย พร้อมกับไปรษณีย์เพิ่งได้เมื่อเช้านี้สดๆเลย
นี่ของเจ๊อะ
เอาละครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอตัวลากันไปก่อนฮะ อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย